สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับดิ่งเพชรยนต์นะฮะวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็น Toyota Camry นะฮะ 2.5 Hybrid Premium นะคันนี้ปี 19 จดทะเบียนปี 20 นะครับพี่นะเป็นรถหน่วยงานนะครับรถผู้บริหารนะใช้งานมือเดียวนะครับเข้าเช็คระยะ service ศูนย์นะครับสภาพสวยใสบางเดิมเลยพี่นะนี่รถเข้าใหม่ยังไม่ได้สปาทำความสะอาดนะฮะยังน่าใช้ขนาดนี้นะฮะเลขไมล์เพียงแค่ 50,000 โลครับพี่นะฮะ ใช้งานน้อยจริงนะใครสนใจหารถรุ่นนี้ไว้ใช้งานเนาะนะครับติดตามรับชมคลิปนี้ให้จบนะ เพราะว่าราคาเนี่ยหายไปเยอะเลยนะ ราคาใครที่เล็งไว้ตอนป้ายแดงนะอาจจะเอื้อมไม่ถึงนะแต่ตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับพี่นะเปิดราคามาเพียง 969,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 17,000นะครับรายได้ 35,000 ขึ้นไปออกคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำนะครับพี่นะใครสนใจหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ติดตามรับชมให้จบคลิปนะ เดี๋ยวผมพาชมรายละเอียดตัวรถนะครับก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะฮะแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะฮะโฉมหน้าจะไม่ได้เป็นโฉมหน้า new แล้วฮะนะไฟหน้าเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime Running Light มีมาให้ครบเสร็จสรรพนะครับพี่นะครับนี่ฮะด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้าเป็น piano black เป็นดำเงานะแล้วก็มีตัวแถบโครเมียมมาให้นะฮะพร้อมกับตัวโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะแล้วก็มีสัญลักษณ์ของไฮบริดนะเป็นสีฟ้านะครับ อยู่ด้วยนะครับนี่ฮะ โคมไฟหน้านะครับ ไม่กรอบไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะพี่นะครับ เรามาดู ไฟตัดหมอกด้านหน้านะฮะนี่ฮะ ได้มาเป็น LED เสร็จสรรพนะ กระจังหน้าเนี่ยเป็นสีเทาดำนะฮะก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยมีมิติมากขึ้นนะครับนี่ฮะ สภาพสวยใสแบบนี้นะครับ ใครหาอยู่นะพลาดไม่ได้เลยนะฮะ ฝากระโปรงหน้านะฮะ ริ้วรอยร่องรอยสะเก็ดหินเนี่ยไม่มีเลยนะลูบไปเนี่ยไม่สะดุดนิ้วไม่สะดุดมือนะเดี๋ยวรถสปาทำความสะอาดให้นะพี่นะครับ นี่ให้ดูตอนรถยังเพิ่งเข้าใหม่นะยังสวยใสแบบน่าใช้แบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปรับชมภายในห้องเครื่องกันนะครับ ไปรับชมกันต่อนะพี่ให้ดูโดยรวมก่อนนะโอ้โหดูดีนะเปิดขึ้นมานะครับ สวยใสบางเดิมเลย ไม่มีไม้ค้ำฝากระโปรงนะ ได้เป็นโช้คแทนนะครับนี่ฮะ ฝากระโปรงนะครับ ตัวนงตัวน็อตเนี่ยไม่มีร่องรอยการไขนะน็อตกงน็อตแก้มนะฮะตะเข็บเดิมซีลเดิมนะครับนี่ฮะซีลฝากระโปรงก็อ่อนๆนุ่มๆจิกง่าย ๆ แบบนี้นะฮะรูพรมกลมสวยทุกช่องทุกรูนะฮะติ๊กเกอร์กันกระแทกนะติ๊กเกอร์ใสนะครับนี่ฮะเป็นติ๊กเกอร์ใสนะไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะติ๊กเกอร์คำเตือนติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบหมดเลยนะครับพี่นะฮะเนี่ยติ๊กเกอร์ใสติ๊กเกอร์กันกระแทกนี่แล้วนะรูพรมเห็นไหมผมสวยทุกช่องนะไม่มีผิดรูปผิดร่างนะฮะ หัวน็อตนะฮะซ้ายขวานะครับ สวยๆใสๆแบบนี้นะ คอกเดิมตะเข็บสวยๆอย่างนี้นะครับ กระโหลกโช้คนะครับนี่ฮะ น็อตไม่มีเป็นสนิมนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คชัดเจนนะฮะโคมไฟหน้านะครับ สวยใสบางเดิมนะฮะนี่ฮะโคมไฟหน้านะครับหมุดพลาสติกต่างๆเนี่ยไม่มีร่องรอยการถอดการงัดแงะนะฮะไม่มีเสียงกรอบแกรบแน่นอนนะครับ สวยใสบางเดิมจริงพี่นะฮะนะครับรถไม่มีโดนมานะฮะ ตัวเครื่องนะฮะตัวเครื่องนะเครื่องแห้งๆ clean ๆนะฮะเครื่องแห้งๆ clean ๆไม่มีคราบน้ำมันนะฮะ นี่เป็นตัว มอเตอร์ไฮบริดนะครับนี่ฮะ วางเครื่องถือว่า วางมาได้ดีนะฮะสำหรับ Toyota Camry รุ่นนี้นะวางเครื่องเด่นแน่นมากนะฮะ สวยใสบางเดิมอ่ะไปรับชมกันต่อนะพี่นะ ล้อแม็กอลอยแท้เดิมโรงงานนะฮะนะ ล้อแม็กนะล้อแม็กแท้เดิมขอบ 17 นะพี่นะล้อแม็กไม่คูดไม่เบียดนะฮะได้ดิสเบรก4ล้อแอร์แบ็ก7ใบนะฮะ ช่วงล่างนะฮะเดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้นะฮะนี่ฮะดูบางโคนนะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะพี่นะเดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้นะฮะมาดูกันที่ด้านข้างนะฮะชายประตูนะฮะ นี่ฮะไม่ค่อมไม่เบียดลูกระนาดนะ เดี่ยมสีสันตัวรถนี่บางเดิมเลยสีเงาเงาฉ่ำๆแลกเกอร์อยู่นะฮะหนาๆนะฮะ กระจกแท้เดิม รอบคันนะฮะ รถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำนะพี่นะฮะด้านข้างเนี่ยข้างแก้มจะมีตัวสัญลักษณ์ของไฮบริดนะฮะอยู่ได้ด้วยนะฮะกระจกมองข้างนะฮะปรับและพับไฟฟ้านะไฟเลี้ยว LED ข้างหูกระจกนะฮะมีเสริมตัวคิ้วโครเมียมนะฮะนะทั้งล่างและบนนะฮะ คาดยาวจากหน้าไปท้ายเลยนะฮะ สวยใสบางเดิมแบบนี้นะ มือเปิดได้เป็นโครเมียมนะ เปิดประตูมานะครับพี่นะ ใช้ประตูนะครับ นี่ฮะตะเข็บเดิมซีลสวยๆนะมีไฟส่องพื้นนะพี่เวลาลงจากรถเนาะกลางค่ำกลางคืนนะ เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นน้ำขังหรือว่าสัตว์มีพิษนะฮะนะปลอดภัยนะฮะพนักเท้าแขนบุนวมหุ้มหนังนะประตูเนี่ยเป็น one touch นะฮะเป็นออโต้ทุกบานนะพี่กดขึ้นลงครั้งเดียวนะใช้งานได้สะดวกสบายเนาะ นะฮะซอกประตูเดิมๆนะฮะซอกประตูเดิมๆนะ scuff plate นะฮะสแตนเลสนะ แล้วก็ประทับตาตัวแคมรี่มาให้เสร็จสรรพนะฮะ นี่ครับ ได้เป็น เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ นี่ฮะตัวเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเนี่ยมีตัวดันหลังให้ทั้งสองตัวนะฮะนะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเป็น bucket seat นะฮะนี่มีรูระบายความร้อนด้วยนะฮะรับสรีระไม่พอมีรูระบายความร้อนทั้งที่นั่งแล้วก็พนักพิงนะฮะตัวเบาะฟูๆตึงๆนะฮะไม่ยุบไม่แฟบไม่ต้องไปหนุนเบาะนะไม่ต้องไปเสริมเบาะนะฮะ ได้ผ้ายางนะ เข้ารูปมาด้วยนะ มาต่อกันในส่วนของเสาบีนะ หัวน็อตฝาประตูท้ายนะฮะนี่ฮะ ไม่มีร่องรอยการไขนะสติ๊กเกอร์คำเตือนนะฮะแอร์แบ็กนะ รถตรงรุ่นตรงปีนะพี่นะ2019นะฮะนะแผ่นเพจไม่พับไม่ยับไม่งอนะฮะไม่มีร่องรอยการแกะการติดใหม่นะฮะสติ๊กเกอร์มอกยังอยู่เลยนะฮะ มาไปกันต่อนะพี่นะฮะ ด้านบนนะเป็นซันรูฟนะฮะนะ ซันรูฟนะสีหลังคานะฮะเงาแวบเลยนะพี่นะ ไม่มีซีดจางไม่มีลอกล่อนนะฮะไม่มีรอยขี้นกไม่มีคราบยางไม้นะฮะสวยใสบางเดิมแบบนี้นะ ไปกันต่อนะฮะนะ ประตูท้ายนะฮะเช่นกันนะ เอกลักษณ์ของแคมรี่นะฮะจะมีม่านบังให้อยู่แล้วนะฮะซ่อนอยู่ที่ กะประตูนะฮะ นี่ครับรถสวยใสบางเดิมแบบนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยนะฮะใครที่หาอยู่นะฮะนะตอนป้ายแดงอาจจะเอื้อมไม่ถึงนะราคาเขา เกือบ1.8 ล้านเนาะนะฮะ นี่เหลือแค่969,000กับเลขไมล์50,000โลพี่นะครับ นี่ฮะตัวสกัดเพจกันรอยมีให้ทุกที่นั่งนะฮะ นี่ พนักเท้าแขนนะครับ นี่ฮะเป็นตัว ปรับเบาะได้นะฮะนะ นี่ ควบคุมจากตรงนี้นะฮะสวิตช์นะครับ เป็น แสดงผลเป็นดิจิตอลนะฮะ มีที่วางแก้วน้ำแล้วก็มีตัว ปรับเอนเบาะนะฮะคู่หลังได้แล้วก็ปรับพัดลมแอร์เองได้นะอุณหภูมิแอร์นะฮะ เนี่ย หัวหลังนะครับ นุ่มนวลนะฮะเพราะว่าช่วงล่างหลังของแคมรี่เนี่ยเป็น multi-link นะฮะอิสระสี่ล้อนะฮะให้ความยึดเกาะถนนได้ดี แล้วก็นุ่มนวลนะฮะ โคมไฟท้ายนะครับแท้เดิมทั้งซ้ายและขวานะฮะเป็น LED Light Guiding นะฮะพี่นะดูในส่วนของท้ายนะพี่ชายกันชนก็ไม่มีครูดไม่มีเบียดนะฮะนะไม่ต้องไปเก็บงานสีนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะ ก็สมควรที่จะไม่โดนนะพี่เพราะว่าเขาให้เซ็นเซอร์กะระยะถอยมา 4 จุดเลยนะฮะให้เซ็นเซอร์กะระยะถอยมา 4 จุดเลยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็จุดที่ 4 นะฮะโอ้โหไม่พอนะฮะเขาเสริมด้วยกล้องถอยอีกต่างหาก นะ กล้องนี่มีตัวเซ็นเซอร์นะฮะมีเขาเรียกอะไรนะเส้นกะระยะเนาะนะฮะเส้นกะระยะพร้อมหมุนตามแกนอีกต่างหากนะฮะด้านท้ายก็จะมี ตัวอักษรนะฮะแคมรี่ โครเมียมนะโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางพร้อมสัญลักษณ์ไฮบริดนะ ฝาท้ายนะฮะ กระจกท้ายแท้เดิมนะไร้ฝ้าหลังนะฮะ นี่ครับอยู่ครบหมดเลยพี่นะฮะไฟเบรกดวงที่3นะฮะซ่อนอยู่ใน กระจกนะครับนะ แล้วก็มาชมภายในกันนะฮะ นี่ฮะ สะอาดสะอ้านนะครับ นะฮะ อ่ะ นี่ฮะแม่แรงเครื่องมือมีให้ครบนะครับ แล้วก็ตัวยางอะไหล่นะฮะยางสำรองนะฮะเป็น full size นะพี่นะเป็นลายและขอบเดียวกันกับตัวติดรถเลยนะครับ เนี่ยท้ายเดิมๆนะพี่นะตัวซีลนะฮะเห็นไหม ซีลทางมะพร้าวนะฮะซีลอ่อนซีลเดิมนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมสวยๆแบบนี้นะฮะรถไม่มีโดนชนมาพี่นะครับ นี่ครับ มีตัว ช่องนะฮะ เอื้อมมาหยิบสัมภาระท้ายรถด้วยนะฮะนี่ ผมชอบแต่ผมกลับชอบไอ้นี่นะ ที่ห้อยถุงแกงนะฮะมีทั้งซ้ายและขวานะพี่นะฮะ ดีเลยนะฮะบางทีซื้อของนะ ใส่อะไรแล้วมันเลื่อนมันหกเลอะเทอะตัวพรมนะฮะอันนี้ก็มีตัวนี้ให้ด้วยนะฮะ พรมสะอาดสะอ้านนะพี่นะไม่มีโดนนะครับ ตะเข็บเดิมซีลเดิมนะฮะฝากระโปรงท้ายนะฮะ นี่ฮะสวยๆใสๆโคมไฟท้ายแท้เดิมนะฮะ นี่ฮะ ไทโกอิโตะนะครับ ไปกันต่อนะฮะ นี่ หนึบๆนุ่มๆแบบนี้นะฮะ รถมือเดียวนะครับพี่นะรถมือเดียวนะครับ สวยใสบางเดิมรอบคันแบบนี้นะฮะหายากมากนะเลขไมล์50,000นะฮะ เลขไมล์50,000โลเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ใช้งานทนุถนอมพี่นะครับใช้งานทนุถนอมนะฮะ เจ้าของเดิมนะก็ไปติดตัวกล้องบันทึกวิดีโอหลังมานะฮะ มีตัวม่านไฟฟ้านะฮะอยู่ด้านหลังนะฮะ มีแอร์หลังนะฮะให้เสร็จสรรพฟังก์ชันออปชันเนี่ยให้มาเต็มอยู่แล้วเนาะนะฮะเป็นตัว 2.5 ไฮบริดนะฮะตัว blind spot กระจายแรงเบรกเสริมแรงเบรกช่วยออกตัวทางลาดชันนะฮะ ตัว traction control รักษาเสถียรภาพการทรงตัวมีให้ครบเลยนะฮะ ประตูนะฮะออโต้ทุกบานนะฮะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามี memory seat ให้สองตำแหน่งนะฮะนะนี่ดีเลยนะฮะ เบาะไฟฟ้าคนขับนะฮะนะ ก็สามารถเซตตำแหน่งนะฮะแล้วก็ล็อก memory seat ได้นะฮะนะเผื่อที่บ้านใช้ร่วมกับ สามีภรรยานะฮะ ครับเพจใช้บันไดดูดินะฮะไม่มีร่องรอยขีดข่วนจากปลายรองเท้าเลยนะฮะ เติมลมยางไนโตรเจนนะพี่หมดเดือน6ปี69นะฮะนะใช้งานอีกยาวๆเลยนะฮะ นี่ฮะหัวนงหัวน็อตใสๆนะครับ แบบนี้ไม่เคยแกะน็อตไม่ขยับนะฮะสติ๊กเกอร์เติมลมยางสติ๊กเกอร์คำเตือนนะฮะอยู่ครบหมดเลยนะฮะ นี่ฮะเบาะคนขับ ตึงๆฟูๆอยู่เลยนะฮะไม่ยุบไม่หดตัวนะฮะไม่ต้องไปเสริมเบาะใหม่นะฮะ อ่ะมาดูกันต่อนะฮะ นี่ฮะไฟหน้าออโต้นะฮะตัว traction control การลื่นไถลสั่งเปิดฝาท้ายนะฮะ ฝาถังน้ำมันนะฮะปุ่ม push start นะฮะโลโก้เป็นสีฟ้านะฮะของไฮบริดนะไฟหน้าออโต้นะฮะนะ แล้วก็ ปัดน้ำฝนก็ออโต้พวงมาลัย multifunction มี cruise control มีเตือนกันชนด้านหน้า มีการออกนอกเลน พร้อมดึงกลับนะพี่ โอ้ให้มาเยอะนะฮะ นี่ฮะตัวกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะมีกล้องบันทึกวิดีโอมาให้นะครับ แล้วก็จอ touch screen นะฮะแท้เดิมนะฮะnavi นะฮะชุดเครื่องเสียงของ JBL ครบชุดนะฮะที่นะฮะติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะฮะแอร์ออโต้นะฮะเกียร์ออโต้มี wireless charge นะฮะนะมี wireless charge นะหรือว่าจะเพิ่มจุดเสียบนะฮะช่องเสียบ USB นี่มีให้เยอะเลยนะฮะ ลืมบอกไปนะฮะมีตัว paddle shift นะนะฮ อยู่ตรงพวงมาลัยนะฮะหรือว่าจะ change เกียร์ตรง หัวเกียร์ก็ได้นะฮะเป็นเกียร์ถุงนะมีโหมดตัว S โหมดสปอร์ตมาให้นะฮะมีนี่ Eco Mode Normal Mode โหมดสปอร์ต EV Mode เบรกมือเบรกโฮนะครับนี่ให้ครบเลยนะฮะ นี่แล้วก็อันนี้จะเป็น ปุ่ม พัดลมแอร์ด้านหลังนะฮะ เนี่ยพนักเท้าแขนถือว่าใหญ่เลยนะบุนวมหุ้มหนังมานะฮะเป็นเปิดขึ้นมาเนี่ยเป็นเก๊ะเก็บของขนาดใหญ่เลยนะพี่นะใส่กระเป๋าคุณผู้หญิงเนี่ยผมว่าได้สบายเลยนะฮะ มีไฟ ambient light ให้ด้วยนะนะฮะตรงเนี่ยเห็นไหมสีฟ้าๆนะฮะ เป็นลายไม้เนาะนะฮะ แล้วก็เป็นซันรูฟนะฮะตัวเปิดปิดซันรูฟก็ตรง กรอบแว่นเก่าแล้วกัน <laughs> ประมาณนี้นะครับ สวยใสบางเดิมแบบนี้นะครับ ใครสนใจหาอยู่นะฮะติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ที่ 0992602443 นะฮะอ่ะมาเดี๋ยวผมทวนให้นะ คันนี้นะครับNew Camry 2.5 Hybrid Premium Safety นะฮะท็อปสุดของตารางแล้วนะฮะ ออกห้างป้ายแดงเนี่ยเกือบ1.8 ล้านนะ1799นะฮะ วันนี้ คันนี้เนี่ยเสนอขายเพียงแค่ 969,000 นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 17,000นะฮะรายได้ 35,000 ขึ้นไป ออกคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำนะครับ ใครสนใจนะฮะทักทายมาได้เลยนะฮะคันนี้พิเศษตรงที่เลขไมล์เพียงแค่ 50,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับนะสวยใสโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมแบบนี้นะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยเนาะก็ผ่อน17,000เองนะครับรายได้ 35,000ก็คนเดียวไม่ต้องค้ำนะฮะ ก่อนจากกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนพี่ๆไปในตัวด้วยนะเพราะว่า ผมมีรถเข้าใหม่เกือบทุกวันนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ตัว New Camry เนี่ยก็ค่อนข้างที่ทยอยเข้ามาเยอะนะครับ อัปเดตให้เสมอนะเผื่อเด้งเตือนไปที่หน้าจอโทรศัพท์แล้วมีคันไหนถูกตาต้องใจจะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ